จ้า กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทั้งหลายของสาวไทยไกลถิ่นจ้า มื้อนี้ข่อยมาขอดราม่าแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ปกติช่องของข่อยสิบ่ค่อยมีเรื่องดราม่าดอกจ้า จะมีแต่เรื่องตลกโปกฮา เรื่องไร้สาระ พาหมู่กิน พาหมู่เที่ยวไปเนาะ ตามสไตล์ของข่อย แต่ว่ามื้อนี้ข่อยก็สิมาเว้าพื้นนั่นเนาะ ข่อยก็สิขอใช้คำซะว่า งึดสมองสองสลึงเนาะจ้ะ เอาเว้าสมองแล้วซะ งึดสมองสองสลึง เรื่องมันมีอยู่ว่าจั่งซี้จ้ะ มันสิมีคอมเมนต์หนึ่งจากผู้หญิงคนคนหนึ่ง บ่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นคลิปที่ผ่านมาหลายคลิปแล้วล่ะ แต่ว่านางก็สิเข้ามาคอมเมนต์ข่อยหลายอยู่ ข่อยก็ฟังๆลาวอยู่ ข่อยก็อ่านคอมเมนต์ของลาว ลาวก็สิเข้ามาเชิงแบบบ่ค่อยเป็นมิตรปานใดจั่งซี้แหมจ้ะ ลาวสิเข้ามาคอมเมนต์แบบบ่เป็นมิตรเนาะ เฮาก็อ่านเบิ่งแล้วก็สิแปลกๆว่า เอ๊ะ ลาวจะสื่อความหมายอิหยังเนาะ เฮาก็ฟังไปเนาะ บาดทีนี้ บัดมันมีมาคลิปคลิปหนึ่ง สาวไทยจำบ่ได้ว่ามันเป็นคลิปใดเนาะ เพราะว่าข้อยก็เห็นมาหลายคลิปแล้วคือว่าล่ะ นางก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่าจั่งซี้ล่ะว่า จะใช้ภาษาอะไร ทำไมไม่ใช้ภาษาเดียว ทำไมต้องใช้ทั้งภาษาไทยภาษาอีสานปนกันไปหมด แล้วว่าจั่งซั้น เอ้า ข้อยสิใช้ภาษาหยังก็ซะมายากอิหยังนำข้อยล่ะ บาดทีนี้ข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ ทำไมพูดไปไม่รู้เรื่อง ทำไมไม่รู้จักใช้ภาษาเดียวให้มันจบๆ ทำไมต้องมาปนกัน สาระไม่มี มีทั้งภาษาไทยภาษาอีสาน ฟังไม่รู้เรื่อง ว่าซั่น เอ้า ข้อยก็เลยว่า เออ ขนาดว่าลาวฟังบ่รู้เรื่อง ลาวยังเข้ามาตาม มาฟัง มาเขียนคอมเมนต์คลิปข้อยหลายคลิป ข้อยก็เลยว่า เอ้า ข้อยก็เลยคิดในใจเนาะ ข้อยก็บ่ได้ตอบโต้ ข้อยก็เลยว่าสิว่าอยู่ดอกว่า เอ้า เจ้าบ่มักข้อยแล้วเจ้ามาเบิ่งข้อยเฮ็ดหยัง แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เขียนคอมเมนต์ตอบโต้ลาวไปเนาะ ลาวก็เข้ามาเรื่อยๆ บัดทีนี้คลิปใดที่ข้อยสิเว้ากันแบบตลกโปกฮา ก็คือผสมกันไปทั้งอีสานทั้งไทยเนาะจ้ะ ผสมกันไปเนาะ บัดทีนี้นางก็เข้ามาคอมเมนต์อีกคือเก่าว่า ก็บอกแล้วว่าให้ปรับปรุง เมื่อไหร่จะปรับปรุง ฉันบอกแล้วว่าให้ใช้ภาษาเดียว จะใช้ภาษาอะไรก็ได้ โอ้ย อีแม่เอ้ย บ่มักข้อยแล้วเจ้าเข้ามาเบิ่งข้อยเฮ็ดอีหยัง เจ้าคือบ่กระโดดไปเบิ่งช่องอื่นพู้นน่ะ ช่องที่เขามีเนื้อหาสาระ ช่องที่เขาเว้าม่วนๆ ช่องของข้อยบ่ได้เขียนเด้อจ้าว่า ช่องเรียนภาษากับสาวไทยไกลถิ่น โอ้ย ข่อยละเงิดหลาย ข่อยบล็อกนางไปแล้วเด้อจ้า เพราะว่านางสิเข้ามา <laughs> คอมเมนต์ประมาณแบบนี้ล่ะ นางสิเข้ามาคอมเมนต์ประมาณแบบว่าบั่นทอนจิตใจของเฮาแหม คันเฮาเว้าพาไปกินพาไปเที่ยวจั่งซี้ ลาวก็สิมาคอมเมนต์ไปต่างๆ นานาไร้สาระของลาวล่ะจ้ะ ก็บ่รู้คือกันว่าลาวเป็นอิหยังกับข่อย หรือว่าลาวเข้าไปคอมเมนต์ช่องผู้อื่นนำก็บ่ฮู้จักคือกัน อันมายากเรื่องอันการใช้ภาษาของข่อยนี่แหม ข่อยก็งึดอยู่เด้ว่า มันก็สิเป็นหยัง ข่อยใช้ทั้งภาษาไทย ภาษาภาคกลาง ภาษาอีสาน มันสิเป็นอิหยัง ดีเป็นหยังข่อยบ่เว้าทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาสวีเดน ซุมข่อยเว้าได้ เจ้ามาดีใจนำข่อยเป็นหยังนั่นยาย ข่อยเว้าได้หลายภาษา อันลูกเต้าเด้าดากเจ้าเว้าบ่เป็นให้เขามาหัดนำข่อยน่ะเป็นหยัง ต่างเขาได้เว้าได้หลายภาษาเป็นหยัง ข่อยซะมางึดแท้ งึดสมองสองสลึงบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่า บ่มักเฮาก็บ่ต้องมาเบิ่งจ้า เพราะว่ามันมีหลายช่อง หลายช่องทาง หลายช่อง หลายคลิปที่เขาแบบเฮ็ดขึ้นมา เจ้ามักช่องใดเจ้าก็ไปเบิ่งช่องนั้น บ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่ง บ่ต้องมานำด่าให้เสียสติ โอ้ย เสียความรู้สึก เทิงเจ้า เทิงเจ้าของช่องจ้ะ อันนี้ข่อย ที่แรกข่อยก็ว่าข่อยสิบ่ลงคลิปดอกจ้ะ ข่อยก็ว่าปล่อยๆ ไป ลาวเข้ามาเบิ่ง ก็ต่างมีคนเบิ่งเฮาจั่งซี้เนาะ แต่ว่าพอฟังไปฟังมาแล้วก็เข้ามาแบบบั่นทอนจิตใจ แบบเฮ็ดให้เฮาเสียสุขภาพจิตจั่งซี้แหม แต่ว่าเพิ่นว่า ถามว่าข่อยเครียดข่อยขมบ่ ที่ลาวมาเว้าว่าให้ข่อยใช้บ่เป็นภาษา เป็นหยังคือบ่ใช้ภาษาเดียว ข่อยบ่เครียดบ่ขมดอกจ้า ข่อยมีความสุขดี ข่อยสิเว้าภาษาหยังข่อยก็เว้าได้ ภาษาอีสานข่อยก็เว้าได้ ภาษาไทยก็พูดได้นะคะ เพราะว่าเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ เรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมปีที่ 6 ค่ะ คุณครูสอนภาษาไทยค่ะ กลับเฮียนมาก็มาเว้าอีสานกับพ่อกับแม่นะคะ ก็เลยเป็นคนหลายภาษาค่ะ ทุกวันนี้ก็ยิ่งแล้วไปใหญ่ จักภาษาหยังต่อภาษาหยังตีกัน แต่ผัดมาได้ผัวฝรั่งก็มาเรียนภาษาสวีเดนจ้ะ คุมื้อนี้ภาษาสวีเดนกับภาษาอังกฤษก็มุ่นกัน ปนกันมุ่นเอเล่ปันเตเฮ็ด แต่ว่าข้อยก็ภูมิใจ ภูมิใจที่ข้อยสามารถเว้าได้หลายภาษาจ้ะ แล้วก็บ่ต้องมาดราม่าเด้อจ้าเด้อว่าข้อยลงคลิปเป็นหยังข้อยคือจั่งบ่ใช้ภาษาเดียว ข้อยสิใช้มันทุกภาษาที่ข้อยมีความสามารถเว้าได้ล่ะจ้ะ มักก็จั่งค่อยเบิ่งข้อย บ่มักก็ข้ามไปเด้อจ้าเด้อ จ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งใดคันมักก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ข้อยแหน่ สิกดด่าข้อยก็ด่า คันข้อยมักข้อยก็สิอ่าน คันข้อยบ่มักข้อยก็บล็อกแค่นั้นล่ะจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย